บทที่ หกพันสี่สิบเก้า นับตั้งแต่ที่ตระกูลอันได้พบกับฉางเซิงโปในประเทศจีนและจนกระทั่งฉางเซิงโปได้ระเบิดตัวเองตาย ตระกูลอันก็ไม่เคยกลับไปนิวยอร์กอีกเลย ในการโทรศัพท์ครั้งก่อนระหว่างน้าสาวอันโยโย่และน้าเขยของเย่เฉิน เฉินจือมินคนนี้ตระกูลอันและเย่เฉินต่างตระหนักดีว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติกับผู้ชายคนนี้ แต่เนื่องจากพวกเขาอยู่ห่างกันมากและลูกสาวของน้าสาวของเย่เฉินยังอาศัยอยู่กับเฉินจือมินในนิวยอร์ก พวกเขาจึงเข้าใจกันโดยปริยายและไม่ทำให้อีกฝ่ายหน้าแตก ตัวตนต่อสาธารณะในปัจจุบันของเฉินจือมินยังคงเป็นลูกเขยของตระกูลอัน ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากตระกูลอันไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ เขาจึงได้สถาปนาตัวเองเป็นโฆษกเพียงคนเดียวของตระกูลอันในสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความลิงโลดของเขา อย่างไรก็ตามเฉินจือมินก็รู้ดีเช่นกันว่าปัจจุบันตระกูลอันกำลังค่อยๆโอนย้ายกิจการและจุดสำคัญของพวกเขาก่อนและค่อยๆโอนทรัพย์สินจากอเมริกาไปยังจีน แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่เลิกลากัน แต่หากพวกเขายืดเยื้ออีกสองหรือสามปีแรงกดดันของพวกเขาก็จะทำหม้อน้ำระเบิด สิ่งที่ทำให้เขาและอูเฟยเยี่ยนหดหู่มากที่สุดก็คือในช่วงเวลาวิกฤต ตระกูลอันได้บรรลุความร่วมมือด้านการลงทุนเชิงลึกระยะยาวกับหัวเซี่ย และได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการทันที ตอนนี้องค์กรกอบกู้หมิงคิดจะดำเนินการกับตระกูลอัน ทว่าพวกเขาก็ทำไม่ได้จริงๆและไม่กล้าทำอะไรกับตระกูลอันด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากอูเฟยเยี่ยนหลบหนีจากประเทศจีนครั้งที่แล้ว เธอทำให้องค์กรทั้งหมดตกอยู่ในภาวะเงียบงัน และไม่เคยคิดที่จะสร้างปัญหาให้กับตระกูลอันอีกเลย ในขณะนี้เฉินจือมินกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานของอันฉีซานชายชราของตระกูลอันที่ชั้นบนสุดของอาคารอันปัง เขานอนอย่างเกียจคร้านบนเก้าอี้เจ้านาย โดยมีขาของเขาวางพาดอยู่บนโต๊ะและปรับเก้าอี้นอน ในขณะที่ซิการ์คิวบาติดอยู่ในปากของเขา ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับซิการ์อย่างสบายๆจู่ๆเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนบนเดสก์ท็อปของโทรศัพท์มือถือ เป็นเรื่องปกติที่โทรศัพท์มือถือจะได้รับการแจ้งเตือนแบบพุช แต่การแจ้งเตือนแบบพุชนี้ถือว่าผิดปกติ เนื่องจากข่าวนี้ได้ถูกส่งไปยังซอฟต์แวร์สื่อสารของเขาโดยอัตโนมัติ การได้รับการผลักดันหมายความว่าองค์กรกำลังทักหาเขา ในช่วงล่าสุดโทรศัพท์มือถือของเฉินจือมินไม่ได้รับข้อความใดๆจากองค์กรกอบกู้หมิงท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็เงียบ และกองบัญชาการใหญ่และคนอื่นๆจะไม่ติดต่อเขายิ่งไปกว่านั้นระยะเวลาเงียบสามเดือนยังไม่ครบกำหนดและทันใดนั้นเขาก็ได้รับข่าวแสดงว่าต้องมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนมากจริงๆ ดังนั้นเขาจึงคลิกที่ปุ่มทันทีหลังจากเข้าสู่ซอฟต์แวร์กล่องข้อความก็ปรากฏขึ้นบนอินเทอร์เฟซซอฟต์แวร์โดยมีคำสามคำอู่เทียนหลินปรากฏขึ้น จากนั้นเขาจึงรีบนั่งตัวตรงแล้วคลิกปุ่มโอเคในกล่องข้อความแจ้ง และซอฟต์แวร์ดังกล่าวจะเปิดหน้าต่างลอยสำหรับ Hangout วิดีโอขึ้นมาทันทีในขณะที่อู่เทียนหลินกล่าวในอีกด้านหนึ่งของวิดีโอว่า จือมินผู้นำมีภารกิจสำหรับคุณ เฉินจือมินพูดโดยไม่ได้คิดอะไร คุณอู่ได้โปรดพูดมาเลยครับฉันพร้อมรับฟัง อู่เทียนหลินโบกมือแล้วพูดว่า ฉันขอถามอะไรคุณก่อนคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างตระกูลรอธชายและพ่อค้าของโบราณคนนั้นหรือเปล่า เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน เฉินจือมินโพล่งออกมา เรื่องนี้ทำให้เกิดความยุ่งยากครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทุกคนในนิวยอร์กแม้แต่ยุโรปและทั้งสหรัฐอเมริกาก็รู้เรื่องนี้กันทั้งนั้น คุณอู่ทำไมคุณถึงสนใจเรื่องนี้ล่ะ อู่เทียนหลินถามเขาว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าระหว่างพวกเขามีความแค้นอะไรกัน ตระกูลรอธชายกำลังมองหาของบางอย่างในบ้านของพ่อค้าของโบราณคนนั้น คุณรู้ไหมว่าพวกเขากำลังมองหาอะไร บทที่ หกพันห้าสิบ นี่ เฉินจือมินส่ายหัวแล้วพูดว่า พูดตามตรงนะคุณอู่ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักและฉันก็รู้เหตุผลเฉพาะเจาะจง อู่เทียนหลินกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นไปสอบถามเปิดใช้งานการเชื่อมต่อของคุณและค้นหาเบาะแสให้ได้มากที่สุด เฉินจือมินพูดด้วยความเคารพ เอาละคุณอู่ไม่ต้องกังวลฉันจะหาทางค้นหาให้ได้ตอนนี้ อู่เทียนหลินพูดอย่างเย็นชา จงหยงโปบินไปนิวยอร์กแล้ว เขาจะถึงนิวยอร์กภายในสองชั่วโมง คุณไปที่สนามบินเพื่อรอพบเขาและรอคำแนะนำขั้นตอนต่อไป เมื่อเฉินจือมินได้ยินว่าจงหยงโปกำลังมา เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าในใจ เขาคิดกับตัวเอง เออผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ถูกชายลึกลับฆ่าไปแล้วตั้งสามคน เหลือเพียงจงหยงโปคนเดียวเท่านั้น และบางทีคราวนี้อาจจะถึงวาระด้วยซ้ำ ถ้าหากคนที่ต้องการชีวิตของเขามานิวยอร์กด้วยฉันคงจะไม่ซวยขนาดนั้นหรอกใช่ไหม งั้นก็หมายความว่ามีความเป็นไปได้เช่นกัน เฉินจือมินรู้สึกเสมอว่าเออผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ดูเหมือนจะอ่อนแอมาก ปกติแล้วพวกเขาจะเก่งและครอบงำผู้คน แต่ทว่าภายในไม่กี่เดือนตอนนี้ สองคนเสียชีวิตและอีกหนึ่งคนหายไป ถ้าเขาทำงานร่วมกับจงหยงโปตัวเองอาจจะต้องพัวพันกับความโชคร้ายของเขา อย่างไรก็ตามอู่เทียนหลินมีสถานะที่สูงมากในองค์กรหากอู่เฟยเยี่ยนเป็นบรรพบุรุษที่ไม่เคยตายอู่เทียนหลินก็คือบุคคลอันดับหนึ่งที่คอยช่วยเหลือบรรพบุรุษของเขาและดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่อีกฝ่ายสั่งให้เขาทำได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพูดด้วยความเคารพ ครับคุณอู่ผู้น้อยคนนี้รู้แล้ว อู่เทียนหลินพยักหน้าตอบ อืม และเตือน รีบไปหาข่าวเถอะผู้นำก็รอคุณอยู่เช่นกัน หากคุณตอบช้าเกินไประวังคุณจะถูกลงโทษ ไม่ไม่ฉันจะทำมันโดยเร็วที่สุด เฉินจือมินสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากวางสายวิดีโอเขาก็เริ่มมองหาใครสักคนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ทันที ในความเป็นจริงตระกูลรอธชายกำลังมองหาหอคอยสมบัติสี่ทิศในหมู่ตำรวจนิวยอร์กและระบบ เอฟ บี ไอ ไม่ใช่เรื่องลับอีกต่อไป ท้ายที่สุดฮาวเวิร์ดใช้สิทธิพิเศษมากมายในการปิดผนึกทั่วทั้งนิวยอร์กเพื่อค้นหาหอคอยสมบัติสี่ทิศ ดังนั้นเขาจึงต้องบอกให้คนที่เขาระดมกำลังรู้ว่าตัวเองกำลังมองหาอะไร ดังนั้นเขาได้ส่งข้อมูลภาพโดยละเอียดของหอคอยสมบัติสี่ทิศไปยังทุกแผนกที่ร่วมมือกับเขาเพื่อปิดผนึกนิวยอร์กและค้นหามัน อย่างไรก็ตามเขายังคงฉลาดมากเขาไม่ได้บอกชื่อหอคอยสมบัติสี่ทิศให้ใครทราบ เขาเพียงบอกคนเหล่านั้นว่าของเก่าล้ำค่าและสำคัญมากถูกขโมยไปจากตระกูลรอธไชลด์ ตำรวจและ เอฟ บี ไอ จะรู้ได้อย่างไรเล่าว่าเบื้องหลังของโบราณแบบตะวันออกนั้นคืออาวุธประจำชาติที่สำคัญซึ่งอาจมีอิทธิพลต่อชะตากรรมของทั้งประเทศได้ พวกเขารู้แค่ว่าตระกูลรอธไชลด์กำลังมองหาสิ่งนี้ดังนั้นทุกคนจึงให้กำลังใจและรับรายการนี้ เพียงค้นหาสิ่งของแล้วส่งคืนให้กับตระกูลรอธไชลด์ เนื่องจากข้อมูลภาพของหอคอยสมบัติสี่ทิศได้ถูกแจกจ่ายให้กับผู้คนนับหมื่นแล้ว เฉินจือมินจึงพบสำเนาได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขาเห็นข้อมูลภาพของหอคอยสมบัติสี่ทิศ เขาไม่คิดว่ามันมีอะไรพิเศษท้ายที่สุดมันมาจากราชวงศ์ถังและส่วนใหญ่เป็นอาวุธอาถรรพ์ ดังนั้นรูปร่างหน้าตาของมันจึงไม่สวยงามมากนัก และมันก็ด้อยกว่าไข่มุกแห่งราชวงศ์ซ่งเหนือมาก เพราะกระบวนการผลิตของการสร้างสมบัติล้ำค่านั้นไม่ได้ประณีตเหมือนไข่มุกหรือเครื่องประดับต่างๆแต่ใช้วัสดุธรรมชาติและสมบัติทางโลกที่หลากหลาย ในสายตาของเฉินจือมินสิ่งที่ตระกูลรอธไชลด์กำลังมองหาสามารถอธิบายได้ด้วยประโยคเดียวนั่นคือมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คิดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ยังส่งข้อมูลนี้ไปยังอู่เทียนหลินโดยตรง บทที่ หกพันห้าสิบเอ็ด ไม่ต้องพูดถึงว่าเฉินจือมินไม่รู้จักหอคอยสมบัติสี่ทิศแม้แต่อู่เทียนหลินก็ไม่รู้จักมันเช่นกัน หลินหว่านเอ๋อซึ่งมีชีวิตอยู่มาเกือบ สี่ร้อย ปีได้ยินพ่อของเธอพูดถึงมันเพียงครั้งเดียว ในอีก สามร้อย ปีถัดมาเธอเห็นเพียงบันทึกที่ไม่เป็นทางการของหอคอยสมบัติสี่ทิศจากประวัติศาสตร์เพียงบางส่วนเท่านั้น ในเวลานั้นในบันทึกล้วนแต่เป็นคำพูด และคนที่เขียนถ้อยคำเหล่านั้นล้วนแต่มาจากข่าวลือ นักเขียนและผู้อ่านไม่รู้ว่าหอคอยสมบัติสี่ทิศมีจริงหรือไม่ แม้ว่าจะเป็นของจริงพวกเขาก็ไม่รู้ว่าหอคอยสมบัติสี่ทิศมีหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่ต้องพูดถึงอู่เทียนหลินเลย อย่างไรก็ตามอู่เทียนหลินเป็นคนแรกที่วิเคราะห์ว่าสิ่งนี้ไม่ปกติอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงไม่มองข้ามและดูหมิ่นหอคอยสี่เหลี่ยมธรรมดาเช่นนี้ แต่พิมพ์ออกมาโดยเร็วที่สุดและในที่สุดก็นำเสนอต่ออู่เฟยเยี่ยน เขายื่นภาพถ่ายสีที่พิมพ์ออกมาให้ อู่เฟยเยี่ยนด้วยมือทั้งสองข้างและกล่าวด้วยความเคารพ ท่านหญิงเฉินจือมินส่งข้อมูลมาให้เรา หอคอยในภาพเป็นของโบราณที่ตระกูลรอธไชลด์กำลังมองหาในนิวยอร์กครับ อู่เฟยเยี่ยนแทบจะรอไม่ไหวที่จะมองไปและเห็นว่ามันเป็นหอคอยสี่ทิศและรูปลักษณ์ของมันค่อนข้างคล้ายกับหอคอยห่านป่าใหญ่ ทันใดนั้นหัวใจของนางก็เต้นแรงดวงตาเบิกกว้างและร่างกายของนางก็สั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้ เธอถือภาพถ่ายความละเอียดสูงไว้ในมือด้วยความตื่นเต้นและอดไม่ได้ที่จะอุทานในใจ นี่ นี่หรือคือหอคอยสี่ทิศที่อาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ เช่นเดียวกับหลินจูลู่ในตอนนั้นอู่เฟยเยี่ยนก็ได้ยินอาจารย์ของเธอเมืองฉางเซิงพูดคุยเกี่ยวกับหอคอยสมบัติสี่ทิศ ท้ายที่สุดเมืองฉางเซิงเกิดในสมัย ลินเต๋อ ปีคศ หกร้อยหกสิบสี่ ของราชวงศ์ถังเมื่อเขาเกิดมาหอคอยห่านป่าใหญ่เพิ่งถูกสร้างขึ้นดังนั้นเขาจึงรู้มาโดยตลอดเกี่ยวกับการมีอยู่ของหอคอยสมบัติสี่ทิศ แต่เขาไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เห็นความสง่างามของมัน ครั้งหนึ่งเขาเคยบอกกับหลินจูลู่และอูเฟยเยี่ยนหอคอยสมบัติสี่ทิศเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีมนต์ขลังชั้นยอดซึ่งสร้างขึ้นร่วมกันโดยนักบวชและนักพรตเต๋าที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงจำนวนมากในราชวงศ์ถัง ไม่เพียงแต่จะเหมือนกับหอคอยห่านป่าใหญ่รุ่นแรกทุกประการเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน อูเฟยเยี่ยนเคยสงสัยเกี่ยวกับความถูกต้องของหอคอยสมบัติสี่ทิศมาก่อน แต่ตอนนี้เมื่อเธอเห็นภาพนี้เมื่อรวมกับความจริงที่ว่าเพื่อค้นหามัน ตระกูลรอธชายได้ใช้ความพยายามอย่างมากและเสี่ยงต่อการถูกคนทั้งโลกดูถูก เธอรู้สึกในใจว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นหอคอยสมบัติสี่ทิศตัวจริง ในขณะนี้อูเฟยเยี่ยนรู้สึกว่าหมอกควันในอดีตหายไปทันที เธอคิดอย่างตื่นเต้นในใจ หอคอยสมบัติสี่ทิศซึ่งแม้แต่อาจารย์ก็ไม่กล้าหวังหรือเข้าถึงมันได้อย่างแท้จริง แล้วจู่ๆก็มาอยู่ในมือของตระกูลรอธชาย นี่เป็นพรจากพระเจ้าจริงๆ หากฉันสามารถได้รับหอคอยสมบัติสี่ทิศ โชคลาภตัวฉันและองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอน บางทีโอกาสของฉันที่จะมีชีวิตอยู่อีกห้าร้อยปีอาจอยู่ในหอคอยสมบัติสี่ทิศนี้ หากฉันสามารถเข้าใจแก่นแท้ของการฝึกจิตที่ลึกซึ้งมากขึ้นผ่านหอคอยสมบัติสี่ทิศนี้ได้ อยากจะบอกว่าการฝึกฝนของตัวเองก็จะก้าวหน้าอย่างมากเช่นกัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอก็โพล่งไปที่อู่เทียนหลินโดยไม่ลังเล เตรียมเครื่องบินให้พร้อม ฉันอยากไปนิวยอร์กด้วยตนเอง นอกจากนี้นายยังบอกเฉินจือมินและจงหยงโปให้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อตรวจสอบพ่อค้าของโบราณคนนั้น ลองค้นหาที่อยู่ของโบราณวัตถุชิ้นนี้ อู่เทียนหลินไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะทำให้อู่เฟยเยี่ยนตัดสินใจไปนิวยอร์กด้วยตนเองโดยไม่ลังเล ดังนั้นเขาจึงพูดโดยไม่รู้ตัว ท่านหญิงคุณไม่ได้บอกว่าช่วงนี้สถานการณ์มีความอ่อนไหวและทั้งองค์กรให้พยายามอยู่เงียบๆให้มากที่สุด ถ้าหากท่านยังเดินทางไปส่วนตัวเช่นนี้ มันจะไม่เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองหรอกหรือครับ นอกจากนี้การเดินทางไปนิวยอร์กก็ไกลมากการเดินทางออกจากบัวโนสไอเรสเครื่องบินจะใช้เวลาอย่างน้อยสิบชั่วโมงหากบวกกันจะใช้เวลาอย่างน้อยสิบสี่หรือสิบห้าชั่วโมงเลยนะครับ ผมแนะนำให้ท่านฝากเรื่องนี้ไว้กับจงหยงโปและเฉินจือมินดีกว่าไหมครับ หากพวกเขาร่วมมือกันทั้งความกล้าหาญและมีไหวพริบพวกเขาจะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จอย่างแน่นอน อูเฟยเยี่ยนส่ายหัวอย่างมั่นคง เรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับฉันและแม้แต่กับองค์กรทั้งหมด ไม่มีที่ว่างสำหรับความล้มเหลว ให้พวกเขาพยายามทำให้ดีที่สุดก่อน ไม่ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ฉันต้องไปที่นั่นด้วยตนเองนายไม่ต้องห่วงมั่นใจได้ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็เขย่ารูปถ่ายในมือเบาๆและรูปถ่ายก็ลุกไหม้กลายเป็นขี้เถ้าและกระจัดกระจายไปบนพื้นทันที อูเฟยเยี่ยนมองไปที่อู่เทียนหลินและสั่ง นายมากับฉันอย่าลืมแจ้งทุกคนในการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย